และเราปิดท้ายสักเรื่องหนึ่ง ผมพยายามจะตั้งประเด็นว่ามันเห็นเยอะจริงๆคนสูงอายุอยู่บ้านตามลำพังประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงวัยนี่เอาตามท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยนะ
ค่ะ อืม
สังคมสูงวัย เกิดอาม่าแขนไปติดในห้องน้ำจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
แล้วก็อีกหลายเหตุการณ์
ค่ะ
ล้มอยู่ตรงข้างซอกตู้เย็น
ใช่
แต่ล่าสุด ท่านผู้ชม หญิงชราวัยเจ็ดสิบห้าปี ลื่นล้ม หัวไปติดอยู่ที่ร่องน้ำทิ้งสิบชั่วโมง ไม่มีใครรู้ประตูล็อกจากด้านใน ติดอยู่ข้ามวันแบบนี้หายใจรวยรินศีรษะบวมกว่ากู้ภัยจะเข้าไปช่วยเนี่ยน้องไบรท์
คุณยายอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะบ้านอยู่ที่ตำบลบางกระเบาอำเภอนครชัยศรีนครปฐมคือบ้านหลังนี้มีคนอยู่สองคนเป็นหญิงสูงอายุทั้งคู่เป็นพี่น้องกันเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยประตูหน้าบ้านล็อกจากข้างในก็ต้องทุบประตูแล้วก็ไปเจอภาพนี้ละค่ะคุณยายนอนร้องโอดโอยอยู่ในครัวหลังบ้านลักษณะก็คือตะแคงขวาแล้วศีรษะนี่แหละค่ะติดอยู่ในร่องน้ำทิ้ง ลุกขึ้นมาไม่ได้
โอ้
ทางกู้ภัยต้องเอาเครื่องมือเนี่ยสกัดปูนนะคะแล้วก็ยกส่วนที่เป็นศีรษะของคุณยายเนี่ยขึ้นมาใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
กว่าหนึ่งชั่วโมงนะ
กว่าจะช่วยได้แต่ตีที่ติดอยู่เนี่ยคือนานกว่าสิบชั่วโมงนะคะ
แล้วหมดแรงเลยใช่ไหม
คุณยายสภาพก็คืออ่อนล้าหมดแรงแล้วก็มีแผลบริเวณแขนขวาแล้วศีรษะเนี่ยบวมมากค่ะ
เพื่อนบ้านว่ายังไง
ปกติจะได้ยินเสียงคุณยายกับน้องสาวคุยกันประจำ
อยู่กันลำพังเป็นผู้สูงอายุทั้งคู่นะ
ใช่ค่ะเมื่อวานตอนบ่ายถึงเช้าเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลยก็เลยโทรศัพท์หาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เลยรีบประสานงานตำรวจแล้วมาดูก็เจอภาพนี้ค่ะ
รีบเปิดประตูเข้าไป
อืม
นี่เคราะห์ดีเพื่อนบ้านผิดสังเกตนะ
เอะใจนะค่ะ
ปกติได้ยินเสียงคุณยายคุยกันเอ๊ะตอนนี้ไม่ได้ยินเงียบผิดปกติ
เป็นอะไรกันหรือเปล่า
โอ้โห
แล้วก็เจอภาพนี้จริงๆอะค่ะ
ขอให้คุณยายปลอดภัยนะ หกโมงสี่สิบห้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ช่วงหน้ากลับมาดูประเด็นปากท้อง